สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile วันนี้นะครับผมจะมาสอน coin trick นะครับก็จะเป็นมายากล basic basic เลยนะครับในการให้ทายเหรียญว่าอยู่มือไหนนั่นเองนะครับก็เป็นการหลอกตาแบบหนึ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคสำหรับ trick เหรียญนะครับก็คือเราจะถือเหรียญเอาไว้ในลักษณะนี้ นะครับมือนี้เนี่ยเราจะจับ ประมาณนี้อ้อมเข้าไป คว้าเหรียญมา จริงๆแล้วเหรียญเราอยู่นี่ นะครับแต่ว่า มันเป็นการหยิบหลอกนั่นเอง ปุ๊บ เหรียญยังอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมให้ดูมุมมองจากด้านหลังนะครับเราจะจับเหรียญกันในลักษณะประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วมือนี้เนี่ย เราจะนิ้วโป้งสอดเข้าไป นะครับ ด้านหน้าสอดเข้าไปพร้อมกันในลักษณะนี้ เอานิ้วโป้ง ชนกับนิ้วชี้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะดึงเหรียญออกโดยจังหวะที่ดึงเนี่ยเราจะปล่อยเหรียญตกปุ๊บ แล้วก็ดึง ฟึบ ในลักษณะนี้ นะครับ จับนิ้วโป้งมา ปุ๊บกำ ในลักษณะนี้นะครับถ้าทำเร็วๆก็จะ แบบนี้ นะครับลองไปฝึกกันดูทริคนี้ง่ายๆเลยครับแต่ว่า อาจจะต้องฝึกบ่อยๆเพื่อความคล่องตัวนะครับ ครับจบไปแล้วสำหรับ coin trick ใน basic แรกเลยนะครับก็ basic นี้เนี่ยเรียกว่าไม่ยากเลยนะครับลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ